แนนมาแล้วแนนกินยอดไผ่ครับ รีบระวังน้องหักยอดไผ่ใส่หน้านะลูก
ค่ะ พี่แดนกำลังกินไผ่นะคะ
น้องแดนกินยอดไผ่ครับ อร่อยไหมล่ะลูก โอ้โห อร่อย
น่ารักตะมุตะมินะคะ มาเยี่ยมชมมาป้อนผลไม้น้องได้นะคะน้องตัวเล็กนิดเดียวเอง
หนูระวังน้องหยิบไข่ไก่อย่างเจ้าผู้จันนะลูก
<laughs>
เจ้าผู้จันดึง
น้องร้องทำไมอ่ะ
ร้องทำไมอะลูก
เรียกคุณยายหรือเปล่า
สงสัยยายมาทางนี้ ของกินเยอะเลยยาย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ